สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอมาพูดถึงรายการนะคะที่กำลังเป็นกระแสมากๆนะคะ ตอนนี้นั่นก็คือรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงยูจิน ซี แอล ซี ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอพูดถึงอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนที่ถือว่ากระแสดีมากๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องขอส่งใจนะคะไปเชียร์พร้อมๆกับยูจินเลยนะคะ ซึ่งคนนั้นก็คือซูรุ่ยฉีนั่นเองนะคะ ซึ่งซูรุ่ยฉีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกหรือ ถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่า อาจจะขอพูดถึงซูรุ่ยฉีนะคะสำหรับ อี พี นี้ ซูรุ่ยฉีนะคะเคยผ่านรายการ Survival มาแล้วทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ก็คือรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของจีนนะคะ แล้วก็รายการช่วงนะคะ ซึ่งรุ่ยฉีนะคะก็มาจากค่าย อี ที เอ็ม จากประเทศจีนนะคะ แล้วเธอก็ยังเคยเดบิวต์แล้วด้วยนะคะ ซึ่งเดบิวต์เป็นสมาชิกวงชิคชิลินะคะ ซึ่งตอนที่ประกวดรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของจีนเนี่ย รุ่ยฉีนะคะก็สามารถเข้าไปถึงรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายได้นะคะ แต่ว่า ก็ไม่สามารถเข้าสู่รอบ final ได้นะคะในตอนนั้น ซึ่งในตอนนั้นนะคะ แม้ว่าจะพลาดโอกาสในการเดบิวต์เป็นสมาชิกของ Rocket Girl หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่ว่าต่อมาอีก สอง ปีเนี่ย รุ่ยฉีก็ได้ตัดสินใจมาคว้าโอกาสการเดบิวต์อีกครั้งนะคะ ในรายการเดิมอะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อรายการนะคะ เปลี่ยนเป็นรายการช่วงนะคะ ซึ่งการกลับมาของรุ่ยฉีในช่วง สองพันยี่สิบ เนี่ย เขาก็ได้มาพร้อมกับพัฒนาการความสามารถนะคะ ที่เรียกได้ว่าความสามารถครบเครื่องสุดๆนะคะ ทั้งการร้อง การเต้น แล้วก็การแรปนะคะ ที่พกความสามารถมาเต็มนะคะ สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนะ ซึ่งรุ่ยฉีนะคะ ก็ได้ทำผลงานเป็นที่น่าประทับใจตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ ในตอนนั้น แถมเมื่ออยู่ในรายการไปเรื่อยๆนะคะ รุ่ยฉีก็สามารถโชว์ความ ประทับใจให้กับแฟนๆเพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยความเก่งของเธอนั่นเอง อ่า ทั้งความเก่งแล้วก็ความพร้อมอย่างครบครันของเธอนะคะ ทำให้รุ่ยฉีเนี่ยสามารถผ่านเข้ารอบ final ได้นะคะ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะตอนนั้น เพราะว่า รุ่ยฉีเนี่ยไม่สามารถติดหนึ่งในเจ็ดได้ ก็คืออันดับหนึ่งถึงเจ็ดจะสามารถเดบิวต์ได้นะคะ แต่ว่ารุ่ยฉีก็ไม่ติดหนึ่งในเจ็ดนะคะ ก็เลยไม่ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกบอนบอนเกิร์ลสามศูนย์สามได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ในรายการเนี่ยรุ่ยฉีก็จบ รายการไปที่อันดับที่สิบเอ็ดนะคะ ตอนนั้น แน่นอนว่าตอนนั้นนะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างเสียดายมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความสามารถของเธอตอนนั้นนะ ถ้าเป็นในซีซั่นก่อนๆเนี่ย อันดับที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะถือว่าได้เดบิวต์นะคะ แต่ว่า เอ่อ เนื่องจากมีการปรับ รูปแบบของรายการใหม่ก็คือมีสมาชิก เจ็ด คน อันดับ หนึ่งถึงเจ็ด ได้เดบิวต์ แต่ว่า รุ่ยฉีนะคะได้อันดับที่ สิบเอ็ด ไป ซึ่งถ้าเป็นซีซั่นก่อนก็จะได้เดย์นะคะ ก็ทำให้แฟนๆรู้สึกเสียดายกันนะคะ แต่ว่าก็ยังคงให้กำลังใจรุ่ยฉีต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่ารุ่ยฉีนะคะจะพลาดการเดบิวต์มาแล้วทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ แต่ว่า แฟนๆนะคะก็ยังคงชื่นชมในความเป็นนักสู้ของรุ่ยฉีนะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็ต่อสู้ ต่อสู้เพื่อความฝันของตนเอง เพราะว่าตอนนี้นะคะรุ่ยฉีเนี่ยก็ได้ข้ามมาประกวดทางฝั่งเกาหลีแล้วนะคะ อย่างรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นั่นเองนะคะ โดยรุ่ยฉีเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน เก้าสิบเก้า คนนะคะ ซึ่งมาจากประเทศประเทศจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ได้ส่งกำลังใจให้รุ่ยฉีเยอะมากนะคะ ในการ เดินทางตามหาความฝันในครั้งนี้ ซึ่งในเพลงทีมของ C Group นะคะ นั่นก็คือจากทีมของจีนนะคะ ที่ได้ปล่อยออกมา รุ่ยฉีเนี่ยก็ได้ท่อน Killing Part ของเพลงนะคะ พร้อมกับลูกเล่นในการโยนไพ่ที่กลายเป็นที่จดจำอย่างมากนะคะ แล้วก็กวาดคะแนนโหวตล่วงหน้าในแอปได้สูงสุดของฝั่ง C Group เลยนะคะ อ่า ซึ่ง C Group ที่เราพูดถึงก็คือกลุ่มผู้เข้าแข่งขันจากประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งในรายการที่ผ่านมานะคะ รุ่ยฉีเนี่ยก็ได้แสดงเพลง Snapping นะคะ ซึ่งสามารถทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ จนทำให้ หลายๆคนเนี่ยออกมาชื่นชมแล้วก็ส่งใจเชียร์เธอเยอะมากๆเลยนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือ คาริสม่าของเธอนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามรายการแล้วก็ให้กำลังใจรุ่ยฉีนะคะ ให้สามารถเดบิวต์ด้วยนะคะ แล้วก็ความพยายามและความเป็นนักสู้ของเธอนะคะ ก็จะทำให้เธอเนี่ย สร้างผลงานดีๆออกมาให้พวกเราติดตามแน่นอนค่ะ